ทุกข์ที่สุดที่พุทธเจ้ามองคืออะไร ความแก่ความเจ็บและความตาย ซึ่งไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกต้านทานสิ่งนี้ได้ พรหมก็ต้องตาย เทวดาก็ต้องตาย เทวดาถาวรไม่มี แก่เจ็บตายหมด สัตว์นรกถาวรไม่มี สัตว์นรกก็แก่เจ็บตาย ทุกคนตายหมด ตายแล้วไปไหน เราตอบตัวเราเองได้หรือยัง ตายแล้วที่ไปเราจะเป็นยังไง อย่างนี้ เนี่ยคือความสำคัญ ดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยมาสอนวิชาแก้ตาย ไม่ตายจะทำอย่างไร ไม่ตายจะทำอย่างไรนะ เราจะได้เข้าถึงความไม่ตาย และเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ซึ่งข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ย โยมอาจจะถามว่ารู้ได้ยังไงว่าถูก อาตมาต้องถามกลับว่า แล้วเคยเสพครบหรือยัง ถ้ายังไม่เสพครบเนี่ย ยังพูดไม่ได้นะว่ามันถูกหรือไม่ถูกนะ